ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีค่ะจัดพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ ร้อยตรีพงศธรสิริสาครค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้แทนองค์ประธานนะคะในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนพิการให้ตรงตามความจำเป็นเฉพาะบุคคลโดยให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการพิจารณาจัดสรรทุนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กพิการในครอบครัวโดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้ทรงมีพระกรุณาธิคุณประทานทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้รับพิจารณาอนุมัติทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 ทั้งหมด 130 ทุน ทุนละ 5,000 บาท เป็นเงิน 650,000 บาทโดยมีผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้แทนรับทุนการศึกษาเข้ารับประทานทุนมูลนิธิคุณพุ่มเบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทั้งนี้ผู้ที่ได้รับประทานทุนมูลนิธิคุณพุ่มต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณอย่างเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทรงเห็นความจำเป็นและความต้องการพิเศษทางการศึกษาที่มีต่อผู้พิการซึ่งต้องการได้รับการพัฒนาศักยภาพให้สามารถอยู่ร่วมกันกับคนปกติในสังคมได้และช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ก็ทุกคนนะคะผู้ปกครองทุกคนจะรู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มนะคะแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมอบความห่วงใยให้กับเด็กพิการในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังได้ทุนเพิ่มเติมจากผู้มีจิตอาสาที่จะมอบทุนให้ทุนละ 1,000 บาทนะคะจำนวนขณะนี้ก็คือ 85 ทุนค่ะ